สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาทองฮิลล์จังหวัดกระบี่กันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เขามาดู เกาะกันนะครับ แล้วก็มาทานอาหาร มีทั้งอาหารแล้วก็คาเฟ่ให้เรานั่งสบายชมวิวสวยๆนะครับ วันนี้เรามาแบบโชคดีมากบรรยากาศดีนะครับ ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะตั้งแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวบรรยากาศด้านบนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ เราจะต้องมาซื้อตั๋วบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ ticket อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นช่องจำหน่ายบัตร เพราะว่าเขาไม่ให้เราเอารถขึ้นไปด้านบน ใช้บริการก็คนละ50 บาทนะครับ นี่คูปองนี้ฮะค่าขึ้นรถคนละ50 บาทนำไปเป็นส่วนลดบริเวณห้องอาหารด้านบนในราคา30 บาทใช่ไหมครับ เรานั่งรถกระบะขึ้นมาสักพักหนึ่งก็มาถึงบริเวณด้านบนของ เขาทองฮิลล์แล้วนะครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับลมเย็นสบายเพราะว่ามีฝนตก แต่สิ่งที่เสียอย่างหนึ่งก็คือเราถ่ายรูปสวยๆค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับออกไปถ่าย outdoor ไม่ได้ ก็ด้านบนเนี่ยเขามีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้เราได้ทานกันนะครับ ส่วนเมนูเครื่องดื่มเนี่ยก็มีเยอะมากเท่าที่ผมดูนี่ 40-50 รายการเลยนะครับ ก็จะมีทั้งกาแฟ แล้วก็พวกน้ำผลไม้ แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีชาด้วยนะครับ มีหลายรูปแบบให้เราเลือกเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเมนูอาหาร เขามีอาหารอิตาเลียนนะครับ เป็นพาสต้า มีพาสต้าแล้วก็มีพวก snack แซนด์วิชก็มีนะครับ แล้วก็มี สลัดก็อาหารไทยก็มีด้วยอาหารใต้ก็มี เมื่อกี้มีแอบลงไปดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขามีแบบ indoor ด้วยนะครับ ก็เขาติดแอร์ แต่ว่าถ้าลูกค้าน้อยเขาก็ปิดแอร์นะครับ ใช้เปิดหน้าต่างเอากกลมธรรมชาติ ถ้าในส่วนตัวผมคิดว่านั่งบริเวณด้านบนนี่น่าจะชิลกว่าข้างล่างเยอะเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ถ้าเทียบกับที่พังงาคลิป เก่าที่ผมได้เคยทำไปนะครับ ที่นี่ผมว่าบรรยากาศดีกว่า แล้วก็ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามกว่าครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุด outdoor นะครับ ก็นั่งทานกาแฟได้แต่ว่าไม่เห็นวิวภูเขานะครับ แล้วก็อย่าลืมเราใช้คูปองใบนี้นะครับ คูปอง 50 บาทค่ารถ สามารถเป็นส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มได้ในราคา 30 บาทนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ไม่เอาจะอดชวดเงิน 30 บาทเลยนะครับ อาหารก็มาแล้วนะครับ เมนูที่ผมสั่งวันนี้มีทั้งหมดแค่ 3 เมนูด้วยกัน อันนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ากับเบคอนกรอบนะครับ ส่วนเมนูที่ 2 อันนี้น่าทานมากเลยครับ เป็นโรตีครับ ก็เป็นเครื่องแกงนะครับ รสชาติก็จะออกไปทางแขกๆนิดนึงนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นหอย 3 อย่างชุบแป้งทอดน่าทานมากเลยครับ 3 เมนูในวันนี้ ทางไหนครับดู